วิธีพับกล่องจิ๋วหรือถังขยะจิ๋ว อันนี้เคยลงไว้หลายรอบแล้วนะ แต่น้องมาใหม่หาคลิปไม่เจอ ขอลงให้อีกสักรอบแล้วกันเนาะ เตรียมกระดาษให้พร้อม มาพับไปพร้อม ๆ กันเลย วิธีพับก็ง่ายมากๆเลยนะ เริ่มต้นด้วยการพับครึ่งกระดาษตามแนวยาว รีดกระดาษให้เป็นรอยพับ จากนั้นก็คลี่กระดาษออก แล้วก็พับครึ่งกระดาษตามแนวขวางแบบนี้ รีดกระดาษให้เป็นรอยพับ ต่อไปก็พับมุมล่างเข้ามาตรงกลางแบบนี้ ให้ทำแบบเดียวกันทั้งสองด้านเลยนะ พับเข้ามาตรงกลางแล้วก็รีดกระดาษ ต่อไปก็คลี่กระดาษออกแบบนี้จะเห็นเป็นรอยพับ จากนั้นก็พับด้านข้างเข้าไปแบบนี้ ทุกขั้นตอนอย่าลืมรีดกระดาษนะ ส่วนอีกด้านก็ทำเหมือนกันเลย พับด้านข้างเข้าไปตรงกลางตามรอยพับ เราก็จะได้กระดาษรูปทรงนี้นะ ต่อไปก็ให้พับขอบด้านข้างเข้ามาตรงกลางแบบนี้ ให้ทำแบบเดียวกันทั้งสองด้านเลย ต่อไปก็พับด้านบนลงมา แล้วก็กลับด้านกระดาษ แล้วก็ทำแบบเดียวกันเลย พับด้านข้างเข้ามาทั้งสองด้านเลย แล้วก็พับกระดาษด้านบนลงมา ขั้นตอนสุดท้ายก็พับปลายแหลมด้านล่างขึ้นไปแบบนี้ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กล่องจิ๋วหรือถังขยะจิ๋ว พับเก็บไว้ใช้งานแบบนี้ หยิบใช้งานง่ายเป็นระเบียบดีนะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยเนาะ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นำไปใช้ได้นะ